ที่กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับและเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คงจะได้เข้าร่วมนะครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการร่วมกับหมู่บ้านทำมาค้าขายชุมชนวัวลายนะครับได้จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดแล้วก็เชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าและบริการในด้านการตลาดชุมชนช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นี้นะครับ งานเทศกาลเครื่องเงินเครื่องเขินณข่วงอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหมู่บ้านทำมาค้าขายชุมชนวัวลายซึ่งประกอบด้วยวัดศรีสุพรรณวัดหมื่นสารและวัดนันทารามนะครับก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาและจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการตลาดชุมชนช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ซึ่งก็เป็นแนวทางในการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายช่วยเสริมสร้างรายได้แก่ชุมชนภายในงานก็มีกิจกรรมมีการจำหน่ายสินค้าที่น่าสนใจให้เลือกชมเลือกซื้อมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าในชุมชนมีทั้งเครื่องเงินเครื่องเขินอาหารพื้นบ้านสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดแล้วก็ได้ผ่อนคลายกับการนวดแผนโบราณด้วยนะครับ
สำหรับที่หมู่บ้านทำมาค้าขายชุมชนวัวลายนะคะ ก็เป็น แหล่งวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในการผลิตเครื่องเงินและเครื่องเขินที่มีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมากนะคะ จากช่างฝีมือที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญ จนกลายเป็นศิลปะหัตถกรรมที่มีคุณค่า รวมทั้งยังมีการพัฒนาศักยภาพในการประกอบธุรกิจของชุมชน โดยจัดกิจกรรมถนนคนเดินบัวลาย เพื่อส่งเสริมให้เกิดการทำมาค้าขาย สร้างการรับรู้ของนักท่องเที่ยวทำให้ชุมชนวัวลายกลายเป็นย่านการค้าที่มีความสำคัญ